I burn my bridges. We he were with ช่วงหนังชวนหิว ใหม่แม็กกี้หุงอร่อยทำหมูแดงและไก่เทริยากิได้ง่ายๆ หุงเสร็จพร้อมข้าว ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคราบ หมดคราบมัน
เป็นมือพระการของพวกเรา ปฏิบัติการไม่เคยพลาดเลยเฉียบคมและรวดเร็วที่สุด เราอะภูมิใจเขามากเขาคือที่สุดของที่สุด เขาคนนั้นก็คือ ออสสาราแดง
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยสุดยอด
นี่ฉันไม่ได้ฝันไม่ใช่ไหมเนี่ย ตัวจริงๆเลยพี่ออสนี่คือตำนานของผมได้เห็นสักครั้งบุญหัวจริงๆเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ออสผมจะขึ้นแล้ว
พี่ จะไหวอะพี่ดูสารรูปมันดิ พี่ผมขอทำเป็นที่ปรึกษาได้ปะ
จะดีเหรอวะฮะปฏิบัติการพลาดเป็นหางว่าวเนี่ยฮะ
ไป ไปทำภารกิจเหรอ
ไปเลี้ยงข้าวหน่อยเดี๋ยวช่วย
อ๋อไม่มีจะไม่มีอะไรจะเสียนี่หว่า
และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วที่นี่เลยที่ที่บอกการออกเดทแบบสุดๆเลยครับแค่ชื่อร้านก็บอกอยู่แล้วว่าเหมาะมากๆเพราะที่นี่ก็คือร้านออกเดทนั่นเองข้างในจะมีเมนูอะไรรอเราอยู่บ้างและจะมีสาวๆน่ารักน่ารักรอเราอยู่ไหม อย่าช้าเข้าไปจีบเฮ้ยเข้าไปชิมกันเลยครับ
เอาละครับในที่สุดครับเราก็มาถึงที่นี่นะฮะ ที่ที่ Dr.Date บอกว่าที่นี่แหละได้แน่
เหมาะเหมาะแก่การออกเดทที่สุด
มาถึงที่ร้านนี้เดี๋ยวให้พี่ Dr.Date ช่วยแนะนำเลยว่า
ครับ
อ่ะอย่างคนข้างๆก่อนเลย
ครับคุณเต้คุณเต้เป็น
สวัสดีครับ
คุณคุณเต้
เจ้าของร้านออกเดท
เป็นคนรับรถครับ
โอ้โห
หน้าตาอย่างนี้รับรถ
นี่หน้าตาอย่างนี้
สาวๆก็มาจอดรถเพียบมาสิอย่างเงี้ย
อย่างนี้ใครชอบยกมือ
ได้คะแนนพิเศษ
คือรู้สึกว่าเรา
ทำไมอ่ะ
สองคน
เออ
จะจะถูกกีดกันยังไงไม่รู้นะ
เออ
มีการแบ่งเกรดกันด้วย
เออ
ตัดเกรดครับพี่
เดี๋ยวต้องต้องแนะนำนิดนึงว่าที่มาที่ไปแล้วคอนเซ็ปต์ของคำว่าออกเดทคืออะไรสำหรับร้านนี้
ได้ครับ ที่มาที่ไปเลยครับ
อืม
เออที่มาที่ไปที่จริงมันไม่มีนะครับ
มันไม่มีคืออยาก
อยากตั้งเฉยๆอยากตั้งมาขึ้นมาเฉยๆใช่ครับ
ๆออกอยากตั้งมันขึ้นมาเฉย ไปสะดุดคำออกคำว่าออกเดทนี้จากที่ไหนมา
ก็คือสมมติอ่าสมมติถ้าเกิดเราจะไปร้านประเภทคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ มันจะชักมักมีปัญหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อคือหนีไปลำบาก
อืมหนีไป
อ๋อ
อ่าแล้วก็เราจะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่เนี่ยก็คือ
ลำบาก แวบยาก
ไม่รู้จะพูดยังไง
ใช่ครับ
เปิดเองมันเลยเที่ยวอยู่ที่บ้านเนี่ย
เปิดเองเลย ใช่ครับเปิดเองเลย
เข้าใจแล้วคือ
ครับ
คืออืม
คืออยากจะเที่ยวอ่ะ
อยากจะ
อ่า
แต่แบบ
เที่ยวแต่ไปไม่ค่อยได้ครับ
ไปไม่ค่อยได้
คือคือมันเหมือนกับพวกคนที่เปิดเล้าไงนะ
เออเออ
ไปเที่ยวก็ลำบาก
เออ
เปิดเองเลย
เปิดเองเลย
อ่าแล้วก็บริหารงานเขาเรียกว่าบริหารงาน
ครับผม ใช่คือเข้าร้านก็คือเข้ามา
ไม่ได้ไปเที่ยว
ไปทำงาน
ทำงาน
ทำงาน
ไปทำงานครับ
ครับ
อืม
น้องๆพวกนี้คือพนักงานภายในร้าน
ทำงาน
พนักงานครับเราเราดูแลพนักงานอย่างดีครับ
แล้ว อ่าแล้วน้องๆก็ทำหน้าที่อะไรครับในร้าน
ส่วนมากมายืนสวยครับ
ยืนสวย
ไม่ใช่ครับล้อเล่นครับชงเหล้าครับ
ครับ นั่งอยู่ก็สวยนะฮะที่นั่งอยู่
นั่งสวยก็สวยครับ
ใช้ได้
ก็จะมาชง เครื่องดื่มให้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ชวนคุยเป็นเพื่อน
อ๋อถามในแง่ของ
คือร้าน
Dr.Date ก่อนที่แนะนำร้านนี้
ครับ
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 สำหรับคือการออกเดทสำหรับคู่ที่เราเหมิดให้เขา
ครับ อ่าจริงๆเอ่ออยากให้ทางผู้ชมดูบรรยากาศโดยภาพรวมของร้านอาหารอร่อย
อืม
นะบรรยากาศดี
อืม
อืม
มีน้ำพุน้ำตก
เออฟังเสียงน้ำป่ะ
ใครอยากลงเล่นน้ำก็ลงเล่นน้ำได้
เออเออ
มีดนตรีสดให้ฟังมีบอลให้ดู
เออ เอออืม
ลูกค้าสมาชิกของทาง I Like Date เนี่ยเราก็ส่งลูกค้ามาที่นี่กันเยอะแยะมากมาย
อืมอืม
นะบรรยากาศเป็นส่วนช่วยที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ
ถามในแง่ของของเอ่อร้านบ้าง
ครับผม
เขาส่งคู่มาสมมุติมีคู่จะต้องการให้มาเดทกันที่เนี่ย
ได้ครับ
คุณมีความพิเศษยังไงที่จะจัดให้กับเขาบ้าง
อ๋อเราก็จะเตรียมคล้ายๆเป็นชุดอาหารเซตนะครับอ่าก็จะมีแบบ
อ่า แวก้า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไก่
มีเตียงนอนข้าง
มี
ไม่ใช่
บนด้วยวะเนี่ย
จริงเหรอ
มีเตียงนอนครับล้อล้อเล่น
ว้าย
ข้างหลังเป็นอะไรด้วยเนี่ย
ล้อเล่นล้อ ล้อเล่นล้อเล่น
เอ้ยเออเออเออ
ไม่มีนะอ่า
จะมีเป็นแบบเซตอาหารให้กับเป็นพวกค็อกเทลให้ครับ
ไม่มีนะ เออ อ๋อ
ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวเกอร์ขึ้นไปเลย ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ มาละเนี่ยชั้นสอง
อันนี้นามบัตรพี่ ฉันเห็นคลิปหล่อนใน YouTube เล่นเชลโลเป็นด้วยเหรอเราอะ
ใช่ค่ะเกอร์เล่นเชลโลเป็น
หน้าอย่างเงี้ยโฆษณาเขาต้องการตัวนะคะ พี่ใหญ่คะ จัดการเลยหนู ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูป ถ่ายรูป เออเออถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย เออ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 
เวลาผมเหลือน้อยแล้ว
เออดีมาก
เกื้อค่อยๆไปไกลจากไอ้กระจอกอย่างผมทุกที
ได้แหละ ฉันได้แน่นอน
ผมจะทำยังไงดี
สวยเอามือลง ไหล่ข้างหนึ่ง หายใจลึกๆ เออ ลองดู ลองดู ก็จ้า
รัก รักเป็นสิ่งสวยงาม ทำให้โลกหมุนไป ทำให้ร้ายเป็นดี ความรักทำให้เธอ
อ่ะมาพูดถึงอาหารมาดีกว่าวันนี้
ครับผม
อาหารที่แนะนำของเราครับมีอะไรบ้าง
อ่า signature เลยนะครับ
อ่า
อ่า
ลูกชิ้นออกเดทครับ
เนี่ยลูกชิ้นเป็น signature ยังไงฮะ
ลูกชิ้นออกเดท มันออกเดทยังไงลูกชิ้น
เออ
เออ
อันนี้
ทีเด็ดของเขาคืออะไร
อ๋อ อ๋อมันมาจากทะเลจีนใต้ครับ
อ่า
มันมาอานะมันมาจากทะเลจีนใต้
ทะเลจีนใต้มันมาจากภูเก็ตครับ
อ่าทะเลจีนใต้ไหม
<laughs>
ภูเก็ตบ้านพี่ทะเลจีนใต้ครับ
มันเฉียงเฉียง
ภูเก็ตมันอยู่ฝั่งอันดามันไอ้บ้า
มันเฉียงมันเฉียงได้ครับ
อ๋อมันชิงได้เมนูต่อมา
ยำเห็ดเข็มทองกรอบครับ
ยำเห็ดเข็มทองกรอบ
จากทะเลจีนใต้เรือลำเดียวกัน
เข็มทองมาจากทะเลจีนใต้วะเฮ้ย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต้องลองนิดนึงครับ
อืม
อืม
ดูความกรอบของเขา
กรอบ
และความทีเด็ดเนี่ยไอ้พวกยำๆเนี่ยน้ำมันต้องมา
เงียบเงียบเงียบฟังเสียงกรอบ
<laughs>
มันเคี้ยวกระดูกอ่ะ งับ
อื้อหือ
อ่อนไหม
อื
นุ่มไหม
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบ หอม เปรี้ยวหวานกำลังดีจานต่อมาครับ
อันนี้ทะเลจีนเหนือครับ
มาจากทะเลจีนเหนือ
เออ
ขึ้นเหนือไปนิดนึง
เป็น แซลมอน
แซ่บครับ
แซลมอนแซบทะเลจีนเหนืออ่าก็คือ
แซลมอนแซ่บ
ก็คือต้องนั่งนั่งเรือขึ้นไปหน่อย
ใช่ครับมันจะมาคนละทิศกัน
อ่าโดนหน่อยโดนหน่อย
แซลมอนแซ่บ
ผมชอบตรงนี้ คือคุณดูขนาดชิ้น แซลมอนแซบบางร้านบางมาก
วิญญาณแซลมอน
วิญญาณแซลมอน
อันนี้เนื้อแซลมอนเต็มๆนะ
อืมอืมอืมเอา
โอ้โหเนื้อดิ้นได้
โอ้ยกินเองมันไม่แบบมือสั่นไงมือสั่นไง
ว่ายทวนน้ำว่ายทวนน้ำ
กิน
ส่งคอพี่กันหน่อย
พี่ช่วยหน่อย
ส่งเคราะห์พี่เขาหน่อย
โอ้ยน้องคนนี้ เดี๋ยวพี่
มองมองหน้าครับมองหน้า
เดี๋ยวพี่
อย่ามองต่ำ
อะไรเป็นอะไร เป็นอะไรเดี๋ยวก่อนน้องเป็นอะไรพี่กำลังหมายถึงว่าเออแซลมอนเนื้อมันนิ่มจริงๆ
เนื้อมันนิ่มจริง
อืม
โอ้โห โอ้โห
อยากจะกลืนกิน
อ๋อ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 
อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัว
ดีมาก
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากจริง
พี่คิวมีอะไรจะบอกเกอร์
พี่จะบอกในสิ่งที่เกื้ออยากจะรู้แหละ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่ไม่เคยสนใจและพี่ไม่เคยมีเกื้ออยู่ในความคิดของพี่เลย เพราะงั้นเกื้อช่วยเลิกสงสัยแล้วก็ กลับไปใช้ชีวิตอย่างที่เกื้ออยากจะเป็นได้ไหม
อันนี้พี่ก็จำเขามา
อันนี้พี่พูดจริง เกื้อมีคนที่ไม่เลวแล้วก็ไม่กระจอกอย่างพี่รออยู่แล้ว บิ๊ก ผมฝากเกื้อไว้นะ
สุดท้ายครับเมนูนี้
เอ่ออันนี้แกงส้มชะอมกุ้งครับผม มาจาก ตะวันตกเฉียงออกครับ
ผมว่าไปกันใหญ่แล้ว
ตะวันตก
คือจะไป
ตะวันตกเฉียงออก
อ๋อเฉียงออก
คือจะไปตัว
ตะวันตกเฉียงออก
คือขับรถไปตะวันตกเฮ้ยไปเฉียงไปทางออก จะเอาไงวะ
เอาเป็นว่าหายากแล้วกัน
เอาเป็นว่าหายากครับหายากจริงหายากจริง
หายากหายากหายาก คือต้องวนอยู่หลายรอบอะกว่าจะเจอ
หายากจริง หายากจริงครับมันจะได้น่าค้นหาครับ
เออ
แกงส้มชะอมกุ้ง
เฮ้ยนี่เห็นไหม ดูความหนาของเขา
อ่า
มือพี่สั่นครับ
ฮะ
<laughs> น้องก็เหนื่อยมึงกินเองเหรอ
ก็ ก็ตั้ง ตั้งแต่กินแซลมอนเมื่อกี้เนี่ย โอ้
นั่น
ย
มัน
ไม่ได้กินเลยปะโถเอ้ย
มันดิ้นได้
มันดิ้นได้
มันขึ้นได้หายาก
อืม อืมไข่เน้นๆ
เน้นๆเลย
เคยอมไข่
อาหารเนี่ยนะ
เคยกินจะ
เวลามันจะ มันไม่อม
ถาม ถามไม่ถามน้องว่าเคยกินจะอมไข่ไหมไอ้
พี่เขาติดอ่างครับ
ไอ้ไอ้คำว่าจ่ามันลงคอเมื่อกี้เอาล่ะ
พูด
วันนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วเป็นเมนูที่ที่
signature
อร่อยแล้วก็เป็น signature ของที่นี่ถึงแม้ว่าบางทีชื่ออาจจะคือจริงๆผมว่าอยากให้สนุกสนุกสบายๆตาม
ครับผม ครับผม
character ของร้านออกเดท
ขอบคุณมากครับ
จริงๆมันคือชื่ออะไรก็ได้แหละที่เราจะเรียกแต่ที่สำคัญคือมันอร่อยร้านออกเดทเราจะสตาร์ทความสนุกกันตั้งแต่กี่โมงจนกี่โมงครับ
อะไรก็ได้ครับ อ่าหกโมงครับผมเริ่มต้นหกโมงนะครับ
ทุกวัน
ทุกวันครับทุกวันไม่มีวันปิดครับ
เอาล่ะใครที่สนใจก็อย่างที่บอกนะฮะแวะมาเลียบทางด่วนรามอินทรานะฮะ จากแยกเอ่อเขาเรียกว่า
ตรง เอส ซี Park ครับ
เออแยกตรง เอส ซี Park นะครับตรงมาที่มาทางลาดพร้าว
เอส ซี Park ครับ ใช่ครับผม
เอาละครับผมวันนี้นะฮะตามแบบฉบับของรายการครัวตัวเอ็มของเรานะครับไปตั้งแต่รู้เรื่องราวของคนที่เป็นกามเทพจริงๆบอกว่ากามเทพมีอยู่มีตัวตนอยู่จริง
<coughs>
ตัวจริงครับ
มีตัวตนอยู่จริงครับ
นะฮะแล้วก็มาร้านนะครับที่ต้องบอกว่า recommend สำหรับใครที่อยากจะเริ่มสร้างความรักของตัวเอง
ครับบรรยากาศดีๆอ่า
บรรยากาศดีๆก็แวะมาที่ออกเดทได้และแน่นอนครับความอร่อยแบบนี้ต้องมีเครื่องปรุงดีๆครับวันนี้มอบให้นะฮะเป็น
ดี
gift set นะครับจากแม็กกี้ครับผม ชุดใหญ่ไปเลยครับอ่ะมอบให้เจ้าของร้านก่อนนี่นะฮะแน
ๆขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค
่นะฮะแน่นอนครับผมมีทั้งนี้ด้วยนะฮะใหม่แม็กกี้หุงอร่อยทำหมูแดงและไก่เทริยากิได้ง่ายๆหุงเสร็จพร้อมข้าวนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับขาดไม่ได้เลยนะครับต้องขอบคุณด้วยนะฮะผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคราบหมดคราบมันครับเอาละวันนี้ครับหมดเวลาของเราแล้วฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้องเออ
กินอาหารแล้วค่อยให้น้องเสิร์ฟ
กินอาหารครับ
อ่า
อ่า
กินอาหารกับน้องที่ดูแลเราอยู่
น้อง
โอเค
นะครับ
เออนะฮะแล้วเจอกันใหม่
เฮ้ยเหนื่อยจังเลยเทปนี้
<laughs> เจอใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ต้องขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณเจ้าของร้านก่อนนะพี่เต้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ แล้วขอบคุณ Dr.Date นะฮะอุตส่าห์พามาถึงนี่เลยนะครับขอบคุณมากนะครับผม
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ๋อ
ผมพอแล้วครับ
เดี๋ยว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  นิ้วล็อกครับ
นิ้วล็อก
เอาลงไม่ได้นิ้วมันล็อกจริงครับผม
<laughs>
แล้วโอ้โหดูสิครับเดี๋ยวช่วยช่วยแกะนิ้วพี่หน่อยครับคือนิ้วพี่มันติดโอ้ล็อกอีกแล้วครับมันล็อกอีกแล้วครับ ผมว่าหมดเวลาดีกว่าครับลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
เดี๋ยวไปแก้เขาก่อนนะ
เดี๋ยวไปแก้ล็อก
สวัสดีครับ
สุดยอดจริงๆเลยนะครับกับร้านออกเดทร้านนี้เพราะทั้งอาหารที่ถูกปากบรรยากาศที่ลงตัวแถมยังมีน้องๆสาวๆที่แสนจะน่ารักมาคอยบริการแบบนี้ ได้เห็นสีหน้าอันอิ่มเอิบของเจ้าตีคงไม่ต้องบรรยายถึงความสุขที่ได้มาเยือนที่นี่เลยนะครับแต่หากคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านอยากจะรู้ซึ้งถึงความอิ่มเอมแบบนี้ด้วยแล้วแล้วก็ไม่ยากครับรีบออกมาที่นี่ได้เลยกับร้านสุดชิลร้านนี้ออกเดทนั่นเอง ใหม่แม็กกี้หุงอร่อยทำหมูแดงและไก่เทริยากิได้ง่ายๆหุงเสร็จพร้อมข้าวผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคราบหมดคราบมัน
อันนี้
นี่ไง
ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันคือ
ขอบคุณมากครับ
make love
make love make love
Make love
ขออนุญาตจัดครับต้องต้องต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
make love ก่อนนะ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะมันใหญ่ขึ้นละอ่าอ่าลองให้น้องเขาลองกำแก้วหน่อยอ่ะ
กำแก้วขึ้นมา
โอ้อ่าได้แล้วส่งไปส่งไปส่งไปขอดูการการกำแก้วที่ถูกต้อง
กำ
นี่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 อันนี้อันนี้คือตัวอย่างที่ดีต้องจับให้กระชับมือไม่งั้นเดี๋ยวแก้วมันจะหลุดมืออันนี้ถูกต้องอันนี้วิธีการจับแก้วที่ถูกต้องไหนดูคนนี้สิ
มือ
กำ
จับสองมือนี่คือวิธีการจับแก้วที่ถูกต้อง
โอเค
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดมือ
ดุดมือ
I burn my bridges. We he were.